วันนี้เราจะมาทบทวน หน่วยปลอดภัยยานพาหนะนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่ม อ้าวเริ่มเลยค่ะ ตอนนี้สีอะไรคะเด็กๆอ่าสีส้มกำลังเตรียม ระวังนะคะ ดูว่าจะเป็นสีอะไร สีอะไรดูนะคะ
เออดูก่อน
อ้าวสีเขียวเป็นไงคะ อ้าวรถมาได้คนระวัง สีเขียวอ่าสีเขียวรถมาได้ วนไปกลับอีกไปอีกรอบหนึ่งลูกวนไป สีเขียว รถยังแล่นอยู่นะคะรถแล่นอยู่นะคะ คนที่ข้ามถนนต้องระวังนะคะ อ่าตอนนี้ดูนะคะ ระวังจะเป็นสีอะไรระวังดูนะคะ ดูนะคะ สี สีแดงรถแล่นมาได้ไหมคะ ไม่ได้อ่าสีแดงแล้วคนข้ามถนนข้ามได้ไหมคะเอาข้ามเลยค่ะ เดินข้ามทางข้ามทางอะไรคะ ทางม้าลายอ่ะเดินข้ามทางม้าลายมาเลยค่ะ เดินข้ามมาเลย เดินมาเลย สีเขียวแล้ว สีเขียวแล้วอ่ะสีเขียวแล้ว สีเขียวยังสีเขียวอยู่นะคะ คนจะข้ามข้ามไม่ได้นะคะ สีเขียวนะคะ อ้าวใครจะข้ามต้องรอก่อนนะคะ รอก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นสีเหลืองระวังนะคะ ระวังนะคะ คอยสังเกตดูว่าจะเป็นสีอะไร อ่าสีแดงค่ะ สีแดงทำไมคะ อ้าวสีแดงคนที่จะข้ามข้ามได้ไหมคะอ้าวข้ามรีบข้ามเร็วๆค่ะ เริ่มเร็วๆค่ะ รีบข้ามมาเลยค่ะ อ้าวเริ่มค่ะ ดูนะสีส้ม สีส้มระวังนะคะ สี สีเขียวเป็นไงคะ อ้าวสัญญาณไฟสีเขียวแล้วรถขับมาได้รถมาปูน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 ขับกลับไปปูนปูนขับไปดีๆขับไปดีๆระวังนะคะ ระวังนะคะอ้าวตอนนี้เป็นสีแดงแล้วค่ะใครจะข้ามถนนเอาเดินข้ามทางม้าลายเลย เดินมาเลยเลยค่ะเร็วๆสีแดงรีบข้ามเลยค่ะข้ามมาข้ามมาเร็วๆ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 เอาข้ามไป น้องเดินน้องเพชรเดินลูกข้ามไปข้ามไปข้ามเร็วๆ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 เร็ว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 สีเหลืองแล้ว ตอนนี้สีส้มนะคะ สีส้มนะคะ น้องคอยมองสังเกต คนขับสังเกต คนที่จะข้ามถนนสังเกตว่าเป็นสีอะไร สีเขียวค่ะ สีเขียว
รถไฟ
เอาน้องไม่หลบระวังชนคนด้วยระวังชนนะ
ป้าถอยหลังไป
เอาหันกลับดีๆกลับดีๆเอาเอาน้องหลบเร็วหลบหลบรถจะมาข้ามตอนนี้ไม่ได้ค่ะ อ่าต่อไปสี สีแดงอยู่แล้วข้ามได้ค่ะ
แดงเดินเดินมาเดินมา
ข้ามทางมาลายข้ามมา
รีบจูงน้องมาเลยน้องมาเลย
ข้ามมา ข้ามมาเลยเดินมาเดินมาลายตรงข้ามมา ข้ามมาเดินมา เดินมาลูกเดินมาทางเดินข้ามมาลูก ทางเดินข้ามมาเร็ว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 เอาเร็วเร็วเดี๋ยวจะไฟเขียวแล้วจะมาจะได้ข้ามไหมวันนี้ ข้ามข้ามมาข้ามมาข้ามเร็วเร็ว เร็วค่ะเร็วค่ะเร็วเร็วเร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะข้ามมาค่ะ ข้ามมาค่ะเดี๋ยวต้องไปรับอีกต้องไปรับเอาข้ามไปจะมาขวางทางยังยัง ยังแดงอยู่ค่ะรถยังแดงอยู่ค่ะข้ามมาค่ะข้ามมาค่ะ ข้ามค่ะข้ามมาลูกโอ๊ยโอ๊ยตายตายตายกู ตามรับมาอีกโว้ยทำไมไม่ข้ามเร็วเอามีรถจะมาแล้วจะขีดแดงแล้วจะเขียวแล้วเร็วเร็วข้ามข้ามโอ้ยตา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 ย
นั่งลงลูก
อ้าวต่อไปสีส้มระวังระวังระวังจะเป็นสีเขียวเอาสีเขียวรถไปแล้วรถมาแล้ว
นั่งลงนั่งลง
สีเขียวรถมาแล้วไปเร็วเร็วเขียวไปเร็ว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 
เร็วเร็วไปเร็ว
โอ้ยเบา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 ระวังชนด้วยตอนนี้สีส้มแล้วสีส้มแล้วจะเป็นสีแดงอีกแล้วสีแดงข้ามถนนเร็วเร็ว สีแดงข้ามถนนเร็วข้ามไปข้ามไปเออข้ามไป เร็วข้ามเร็วเร็วพาน้องข้ามไป เออพาน้องข้ามไป พาน้องข้ามไป
ไปไป
เร็วข้ามไปข้ามไปเอาเอาน้องไว้ดีๆน้องไว้ดีสีส้มแล้วเร็วเร็วรถจะมาแล้วข้ามมาไหมรถจะมาแล้ว รถจะมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้วข้ามไม่ได้ รถมาแล้วข้ามไม่ได้ รถมาแล้วอ้าวไปเดี๋ยวรถแล่นอยู่อ้าวสีส้มแล้วสีส้มอ้าวเกิดอุบัติเหตุอ้าวสีแดงแล้วสีแดงแล้ว
จูงน้องมาจูงน้องมาระวัง
ข้ามมา ข้ามมาเลยเดินมาเดินมาเดินมา ตอนนี้สีส้มน้องดูนะคะคนที่ขับรถดูนะคะตอนนี้สัญญาณไฟ ไฟเขียวค่ะเอาไฟเขียวสิลูก อ่าตอนนี้ สีเขียวแล้วค่ะสีเขียว